คำสั่งก็ออกมาใหม่ ขยายการผลิตใช่ไหม เพิ่มสต็อกสินค้าคงคลัง ไปกวักมือเรียกซัพพลายเออร์กลับมาส่งวัตถุดิบใช่ไหม พนักงานคนงานทั้งหลายที่เคยปลดออกไปให้ไปตามมาทำงานใหม่ ช่วงนี้ก็จะอะไรทำให้เศรษฐกิจกลายเป็นอะไร ขาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเข้าใจไหม เวียนว่ายตายเกิดอยู่กับอะไรไอ้สินค้าคงคลังนี่แหละ เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่สามนี้ ก็เลยโทษว่า ตัวต้นเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมาจากสต็อกของสินค้าคงคลังนั่นเอง ทฤษฎีที่สี่ ชื่อว่าทฤษฎีการเงิน Monetary Theory ทฤษฎีนี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยชิคาโก โดยศาสตราจารย์ฟรีดแมน มิลตัน ฟรีดแมน เป็นหัวหน้าใหญ่ มีชื่อเสียงโด่งดังมากเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ทฤษฎีนี้อธิบายว่า ตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้มาจากที่ไหนอื่นเลย มาจาก ธนาคารกลางของประเทศต่างๆนั่นแหละตัวดีเลย กลุ่มนักการเงินนิยม จากมหาวิทยาลัยชิคาโก อธิบายว่า ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ โดยปกติชอบที่จะดำเนินนโยบายการเงิน เดี๋ยวเพิ่มปริมาณเงินเดี๋ยวลดปริมาณแล้วเดี๋ยวก็เพิ่มปริมาณเงินอัดฉีดเข้าไปเดี๋ยวก็ลดปริมาณเงิน เพราะกลัวเงินเฟ้อ โดยหารู้ไหมว่าการที่ตัวเองเที่ยวไปเพิ่มเงินลดเงินลดเงินเพิ่มเงินเข้าระบบนะ ในระยะยาวๆมันก็ให้เกิดคลื่นทางเศรษฐกิจตามหลังกระทบจากการเพิ่มลดเพิ่มลดปริมาณเงินเข้าใจไหม จะเกิดคลื่นเศรษฐกิจตามหลังมา ทำให้เศรษฐกิจเป็นอะไร ขึ้นลงลงขึ้นตามปริมาณเงินที่เปลี่ยนแปลง พวกธนาคารกลางทั้งหลายทำไปโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั่นแหละคือตัวการร้ายที่ทำให้เกิดอะไรเกิดวัฏจักรเศรษฐกิจขึ้น นี่เป็นความเห็นของใคร ของพวกนักการเงินนิยมลงความเห็นว่าอย่างนี้ กลุ่มนี้เคยมีอิทธิพลมากนะฮะเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว วันนี้ แทบจะไม่มีคนพูดถึงนักเศรษฐศาสตร์กลุ่มนี้เลย เพราะว่าไม่มีหัวเรือใหญ่ อาจารย์ใหญ่ก็ไปสวรรค์แล้วเข้าใจไหม ก็เลยไม่มีหัวเรือใหญ่คอยจุดพลุเข้าใจไหม กลุ่มนักการเงินนิยมวันนี้เลยไม่ดังเข้าใจไหม ไม่ดัง เคยดัง ดังพลุแตกเลย ดังถึงขนาดธนาคารกลางสหรัฐอเมริการัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาต้องฟัง วันนี้เฉย ไม่พูดถึงแล้ว โอเคนะ ทฤษฎีสุดท้ายทฤษฎี under consumption theory consumption แปลว่ารายจ่ายในการอุปโภคบริโภค under consumption ก็แปลว่าอะไร
บริโภคน้อยเกินไป
การใช้จ่ายอุปโภคบริโภคน้อยเกินไป ทฤษฎีที่ห้านี้ อธิบายต้นเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจกลายเป็นขาลงว่าการที่เศรษฐกิจชะลอตัว เศรษฐกิจถดถอยลงไปนั้น ต้นเหตุมาจากภาคครัวเรือน ครัวเรือนใช้จ่ายเงินออกไปเพื่อการอุปโภคบริโภคน้อยเกินกว่ากำลังการผลิต aggregate demand ต่ำกว่า aggregate supply เข้าใจไหมผลิตเยอะแต่ว่าการใช้